โอเอลานอน้อนนเอ็มีนน่านได้ขันทุกทุกทันทุก ทุกท่านที่มีชาติเป็นมนุษย์เพียงแต่น้ำศพม,มุดว่าคนหลร่นที่คนเอ่ยคนจังว่าคนคนนี่มันหลายแนวเป็นตนายนันที่พ่อกายของคนทุกจังไปดังพ่อพันเดิ้อคุ้นพอประจักษ์ปาจีสันพันสือ่อของมลูกนี้ใจสูงก็อโอนเกินสัตว์ทัวเดนดินฟ้าอีกตอนหนึ่งน้ำะยาเลยเอินเป็่นเพราะมนุษย์ชาติความอำนาจเก่งกาลแนวเท่าโรมีพวกเดิพอพวก เดิม่พวกมนุษย์ชาตินี้มีสื่อใจสูงสังขารปูุกเดิมแมลละไปบ้าแต่เดิมตอนละบุกขลาราชกางเถิมเติมมาวางกล่ากลางกล่านำต่อปุกว่าไว้คนใดกล่าวขัดคนเดิมพอมนุษย์ร่วมบ้านร่วมบวกเปลี่ยนฟุ้งนำเต้าปุงเก่าไอ้หนอเปลี่ยนคนเกิดมาตอนต้อน ด้วยคนขั้นมามีมาสากโลกากระยางวางจ้างวางเพลิสะตกัดหลังวิญญาณเก่าพันเปรตโรกแท้แท้พอท่านเกิดที่เก็บนั่งเป็นแดดวิญญาณทองเที่ยวผ่านเกี้ยวลุ่มเว้ยลุมกระย่างเที่ยวไปไตพระโยลมเต่าเกิดมีนามเต่าภพเจ้าหนลงนามเต่าเกิดเจอแหวนดูสรงเหลียงซื้อสัตหะสุขญาติเพียนผิดผลวันหลงเอากายเพีนเต่าสัตว์ปุ๋มสัตว์โลกเกิดมีมากนามเต่าถิธีกนเข้าในมาเต่าบังเกิดเป็นเหตุ เินใจในนั้นเกิดเป็นตัวได้คนหนึ่งคนจังมีใครศพเสือกับว่นเปลี่ยนหมอกระดอกบ่มีกับซ้อนพุดถึงบางเทิงครับได้ล้านปีกว่าก็เลยเย็นถึงได้ล้านปีกว่าก็เลยเย็นกับจังเห็ุเน็ตไปใหญ่ตัวมาใดในคุ่งขัดฟีร่าเป็นพวกคนได้เลือกนำเต้ามาเท่าทัวกันอ่ะบัดนี้ขั้นเกิดขึ้นว่าเหลี่ยมกินคน คอนนโยเสยส้อนโยถิคุณงามคุ้มดีละสางไวเพื่อลูกเพื่อเต่าลูกเต่าเาราหลานผู้เกิดไม่ใหญ่รุ่นอนุชนรุ่นหลังสิเดจาาึกไววเป็นอนุสรเกิดขึ้นมาแล้วเพิ่นกระจังว่าเหตุให้สางสางหยังบะทอเฮาสางน้ำทำบุญคุณหยังเกาบบะทอคุณพอ่ณพอคุณแม่แกหยังบะทอแกวัดแกว่าปลาหยังบะทอปลาหน้ากีบบาดขาดหยังบะทอขา,ขาดสินถ้ำจำหยังบ่คือจำสิน กินหยังเกาบ่ทอกินเข่าคู่บังคอนว่าเดาหยังบ่ทอเดาบ้าลำด่าบมอลำข้าเจ้าด่ากันเองนั่นเลยขำก็คืออะไรเนาะบ้าอยู่ท้งบ้านคู่ขาเพื่อนข้าเจ้าก็สิเดากันหลายคู่อยู่เรื่องเงินเรื่องคำนี่บุญจักนำฉะนั้นพคนจังหวัดเทาหยังบ่ทอเ่าพ่อเ่าเมียเท่าอยู่สังขารท่านหยังบ่ทอท่านเมียท่านลูกผูกจังบ่ทอเสือผูกข้อปอผูกศอกปอกหยังบ่ทอปอกซุปตินอินหยังกระบ่ทอหินซี่ดีหยังบ่ทอดีเอาเมียหน่อยเอาหน่อยไล่กระบ่ดีดอกีแมียขี้ขามัน เอาใไงซ้ำมะลัทงเปี่ยนนี่ละแล้วจังหูจักหีบจักข้องหลุดจักหีบทิพยสองข้องทิพย์ทีมันนี่คอยกับเจม้าผอกันลำหีบทิพสองสูพี่น้องฟังหีบทิพสองเหยดหนึ่งเฮ็ดบุญยังจนหอดเดี้ยมทิพยสองมันนี่ฟังแม่นว่าโน้นนัยขันฟังเด้อเจ้าคุณผอสัทธาตั้งแต่โบราณมาถือข้องถือหีบ นี่ลราพอบ่เคยละจ่ารีบบ่ได้หลายลืมพ้องพอหิบซีบสอกลืมพ้องซีบจีนั่นเด้อพอบ่ลาจากหีบที่บ่ถึงข้องเกี่ยงคนแต่ก่อนคนแต่เขาก็จังำอดคนละหงเรื่องเพีนดูก้าวหน้าข้อคุ้นพอตลอดทั้งฝนฟ้าตกมาแต่เมียพอว่าคนแต่กี่คนถือมันเรียงทำถือเด้อพอถือกระนำมีดเข่าเถาเถารถนั่นคนแต่ก่อนเพิ่นยังซุกซำลัดดูเย็ดไหนหอนบัดนี้ฟังเอาถอนก่อนลำลมอ่าง สมวาสิได้จ้าโจโจพ่อหหังไทยเหดที่หนึ่งรู้นัน้นได้พ่อหัดเดียงเขียนสัมาหน้าสังคู่เขาคำจับว้ เหตุที่สองโอนดันใดเถิดย่ำเดือนมี้บุญคุ้มลานแต่กี่เฮาใดเพ่งทำเหตุที่สามนี่ละท่านบุญขอกีเดือนสามเดียวอบุดมาขะแตงบูชาเจวสามเดือนแล้วสาธนาลางเลียวหาเขาต่อกอกไม้เทียนไต่แห่นหอดวางคุณไปคงเขดอาลัมย่ำเดือดเดือนสามเหตุนีแนวนี้เหตจากมีฟังเอาเหตุที่สี่บุญพระเวทสูที่ถึงระดูเกล็นแล้วก่แเซลสองเหฆกัดเดือนสี่นั่นดอกสนันกันหลอนเดือนสี่นั่นดอกสนันกันหลอนทัดสะท้อน จนจบพอดกันฟะอนวนคนเด้อพอฟังเอาจนจบถวดเแี่ยวเขาบเวนวานทางไกน้ําเหิดที่หาเก่าอ่างเดือนหาโบไลได้แต่งนำไปหอมสวดสงการแกบมญคุณโนพระสงฆ์เจ้ายิดาพ่อมันดาเจ้าแกผู้อาจารย์ขอมในบานหงเฮืองหิดที่หก โว้ยนอให้เกี่ยมพ่อหอดเทียนหกพ่อขังเลมมาถึงแห่เทียนเวียนใจเอาบุญว่าบูชาพุทธบาทบ่ขาดเทิดเถิดได้คอมถูเรามาวิสาขาได้คุณป่าคุณท่าทำตั้งกอพ่อมาเลมหอดแหล่าเฟซแซลสอกแห่ตัดแซวคืนเข้าจุดแท่บังไฟเส้นแซวคืนเข้าจุดแท่บังไฟเส้นจุดตัวแทนขอพวามสมมานฟ้าเทียนเกตมาจังว่าน้อฝนงอยลิ้นห้ำดินเปียกกระสันตาหอดเดือาคนข่าเทียนรูดท่านผู้รู้ความมาสักนะจำได้ทำดัดเอาบุญ ออเบื้งานนี่ลราพอกันจำน้ำน้ำสกุลจัดได้หน่อยนั้นเดี๋ยวหนึ่งซับปะให้ชัวร์ลายหายสิ่งส่วนนี้นี่แต่นี่เดือดแต่เทิงเถียงนอลูกนอเตียมจำน้ำพันศาผักสูงโงเจ้าฝุ่นเด้อแม่ฝุ่นเฮาเจ้าบ้านได้ทำกันโตแก่งวยแข็งเงยแข็งหาขระถอกดอกไม้ผ้าเข้าแทนทันนอกจากนั้นกันแล้วแต่ซัดท่าพาจำน้ำพันสาหิดข้องคนเขาหีบเก่าไปจังว่านนอเดือนเก่าเฮี้ยนเด้อทุกทิมนั้น เพอพอคือบุญเขาประดับดินบ่อได้ไรละบินบิ่ทานเปล่งาที่ที่สิยบเขาไว้นอนนานนานนาคือว่าที่เสีเ่นเขาเดิมแม่เคยทำเคยเหตแต่บุร้านเขาบ้านเขาเขาเคยทำเขาไอ้นอนเคยสั่งเคยสั่งทำบุญเขาส่กุทิบุญสมหยสุ้มเสือยติกาผู้ไปสู้นั่นไว้นอโลกงานโลกนารับส่วนบุญกุศลจะบว่อปดนออะแม่นเพียงทักเพียงทัน เพียงทานทานเลยจับไว้อัดเด้อแม่นี่เป็นบุญให้พลาแห่งนั้นลาบอกให้ทราบย่อยอมย่อยออนอตาใหญ่เหตุจ็บเอ็ดกะอ้อยนอเข่าขายเพลงหอดมาถึงบอกพังสาเดแม่เราบุจพระสุกของเจ้าคุ้งเด้อแม่นี่มูอเฮาเจ้าบานมาโมแก่ใจลุงเอ้ระนามน้ำมีเดือแม่บุญไหลมากลมพลาได้บ่อหน่อยเหตุจีบสองกะอ้อยนอบ่อหน่อยเหตุเ่าข้องศินบุญได้ละพ่อบุญเด้อละแม่ แม่บุญจะทิพยาทำดังทำทัทำทานทานเลยจำไว้ตัดเด้อแม่นี่เป็นบุญใหปลาแห้งเงิอนราวพันมาจำโมเสพีนองข้องเขาแทปโต๊ะนะเปิสามาลวตามจารีตประเทนี ว่าละเหตุให้มองว่าละข้องให้เสาเขียมผีเขียมเจ้าเขียมเถ่าจังไอยยืินปัญญาอ่านไว้หาวันสิฟ้อนสิมวนให้ผู้จะทั้งร่างที่เจ้าได้เร่าใช้กันเงาลอกมันกะหม่อแค้นมาให้เฮาเอาฮันีแม่นเดือบิมนเดือบิ้น เด็กมาพอเด้อแม่ละปานนี้เขาป่าลานนี้เขาไปในคลิปป้าดุดฟุงดาวห้องดาวมาเด้อสาวสีสอดมาเดือบแทนยังป้าเลี้วเด้อว้หนึ่งหัวหน้าญาติใหญ่ไก่บาดดักคนไก่เดือแลแม่ไก่เดือแนอละจากนน่นเข็บบาละขาบด้านหน้าเฟียงเดี๋ยวเห็นเฟียงเด้อมันจุกเด้อไปห้อนผิวเรียวหลอม liễu đòm vụ trộm đòi chỉ lo tiết cứu cầu lan tiền nà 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 tiết đỡ mẹ cầu sẵn cầu phải là phải dần dòng lẽ pha lè lè mà tiết nhẹ luôn cuộc hâu ba tiệm đưa là mẹ tủa đụt nhọn sự lưỡi nhai tay chặt nó đỡ mẹ tiếc nghèo ba lịch lè luôn lè luôn lè luôn hâu nằm lè thì ma lạt liền liều cài liền nhàng liều tốt đẹp thì phù liều đi quay ghét liều รัดเกลียยลำเดีอนล้อมผู้ลวงไร้รถดเรียนลำลอยซ้ำนี่นั่นหนาลอยลำลอยลานลอยลานชุงสิไปลืมกันแคมีี้ลอยซักแค่นี้ลอยซันลลอนลืมโดกรลวม ร่วงไล่สุกลึกกันโดยลานตามลานตามนึ่งตับลื่ตามรวงหัดลวงเล่าเดืองเหล่าลมมีลมดิเล่าผิวเหยืองแลสิไปล้นลื่นมันไหลลมมาผัดหลังลงดีลายผู้ใดยัรอมเลื่อนกันนะซับสับี่เลยรอดแล้ดิวไตเลยนางนิวรัดแดงดิวดิวเรยพลันพะเันผกกไก่กับินสั้นเดือรือพลันเฝ้าไก่ก่อการเจ็ดัดเอวลวงดอกไม่แกมการทีนใบพกไก่เกี่ยวแกมทินกันนิกาก็ละแกามกุกกิ้งไม่ไรการทุกกกกกเกี่ยว